สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราพามาดูนะฮะกล้วยด่างฟลอริด้าฮะ นี่ครับที่ปลูกไว้ตั้งนานแล้วนะฮะ นานจนลืมมากแล้วนะฮะนี่ครับ ความงดงามของกล้วยด่างฟลอริด้านะครับ ก็ก้านเขาก็จะอมชมพูนะครับ แล้วก็ เป็นเส้นๆขาวๆแบบนี้นะฮะแล้วก็แตกไปที่ใบนะครับ นี่ครับ นี่กลางใบใหม่นะครับ สวยงามมากครับ โอ้โหแจ่มจริงๆนะฮะกล้วยด่างฟลอริด้านะฮะวันนี้มีพิเศษอย่างหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ นี่ครับกล้วยด่างฟลอริด้านะฮะ โอ้โหกลางใบอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ครับก้านอมชมพูแบบนี้เลยนะ สวยจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับใครไม่มีต้องหามาโดนแล้วนะฮะ นี่ครับแล้วก็มีพิเศษอย่างหนึ่งนะฮะนี่นะฮะ ออกหน่อแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับหน่อเล็กๆนะฮะ หน่อเล็กๆน้อยๆนะฮะ ออกหน่อมาแล้วครับ นะครับสนใจนะฮะสนใจก็สั่งจองกันได้นะฮะดูลายของเขา มีลายตั้งแต่เด็กเลยนะดูฮะโอ้โห มีแววตั้งแต่เด็กเลยนะครับโอ้โหแทงมาเท่า หน่อนิ้วก้อยก็มีลายมาแล้วนะฮะ สวยจริงๆครับ นี่ต้นแม่เขาก็อย่างนี้เลยนะฮะ ความงดงามเขาไม่เคยลดน้อยถอยลงอยู่แล้วฮะ กล้วยด่างนะครับก็เป็นอะไรที่นิยมกันอยู่แล้วนะครับ นี่ครับถึงราคาจะอาจจะยังไม่บูมนะครับแต่สักวันต้องกลับมาบูมนะครับ ก็หาติดบ้านติดสวนติดคาเฟ่หรือว่าติดไร่ติดนาไว้ รอเลยครับรอราคาครับ ถึงจะไม่ได้ขายแต่ก็ได้กินนะครับ นี่ครับโอ้โห ออกหน่อน้อยๆนะฮะแววแต่เด็กเลยนะครับ นี่ครับกล้วยด่างฟลอริด้าครับเสน่ห์ของกล้วยด่างเป็นแบบนี้นะครับ สนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับไม่ ราคาก็ไม่แพงครับสำหรับกล้วยด่างฟลอริด้านะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะโอ้โหหลายหมื่นครับแต่นี้ก็หลักพันครับ หลักพันเท่านั้นนะครับ นี่แหละครับ ความงดงามของกล้วยด่างนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฮะสวัสดีครับ